สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนบ่าย
เนาะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวชื่นเด้อเนาะ มื้อนี้พากัน หลังจากกินแกงหน่อไม้แล้วก็พากันเฮ็ดของหวาน เฮ็ดเมนูสังขยาข้าวก่ำ โอ้ เฮ็ดขนมหวานกะไฟไหม้หม้อ <laughs> นึ่งข้าวปะไว้ ลงไปกินข้าว ไฟไหม้ฮอดข้าว
กำลังสิพากันเฮ็ด
หอมคัก เอาหยังใส่ก่อน
ใส่น้ำตาลลงไป กะทิลงไป กำลังสิพากันเฮ็ดข้าวสังขยาทุกคน ใส่เทลงโลด หมดกะซ่างมันกินโลด มันเหม็นไฟไหม้หม้อ เสียดายข้าวเด้ มันสิเสร็จ เฮาผัดบ่อันนั้นเนาะ
บ่ได้อันใส่หลายเด้ อันนี้นะ ข้าวก่ำนี่ ใส่ครึ่งหนึ่ง เอา หัวมันบ่
แล้วก็คนเละให้เข้ากัน
หอมขนาด หอม
ว่าสิกินแซ่บๆ อยู่ โอ้ย ไฟไหม้หม้อจ้า ให้เฮ็ดสู่กินมื้อเดียว เดี๋ยวมันก็เฮ็ดไฟไหม้หม้อสู่กิน
วันนั้นสิให้เป็นแม่ศรีเฮือน
มันอยากโพดอยากหยังอยู่ แล้วก็มาขูดบักพร้าวใส่หน้ามันเนาะทุกคน เฮ็ดข้าวสังขยา เฮ็ดกินเอง มื้อนี้ไฟไหม้หม้อจ้ำ
หอมควันไฟ อำมาลาสิปล่อยบ่จ้า
เฮ็ดอิหยังก็บ่เป็นตากินตาอยากเนาะสู อยากโพดอยากหยังอยู่
โดนๆ ได้เฮ็ดให้กินเทื่อ <laughs> ก็บ่เป็นตากิน
สมพอมันจั่งบ่เฮ็ดหยังสู่กินจักเทื่อนั่นแหละ ส่วนน้อยเนาะ ปกติแล้วนางแบบเฮ็ดกินยามอยู่คนเดียว แต่แบบว่าคือแกงหน่อไม้อิหยังนี่บ่เคยแกงสู่สวรรค์กินเลยนะคะ เพิ่นมีแต่บอกว่ามันบ่แซ่บ บ่อยากกล้าแกงเพิ่นว่า แต่ต่อไปคือสิเห็นลาวแกงสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกเนาะ
ฮ้อนเด้ตอนนี้
พอบ่ กะทิน้อยโพดบ่จัก ใส่มะพร้าวลงไปก็สิได้แซ่บๆ เสียอย่างเดียว แล้วมันก็สิมีกลิ่นไหม้หม้อจักหน่อยหน่อย มันแข็งข้าวเนาะ มันกะทิบ่พอจังเนาะ ข้าวบักหลายๆ
ขนาดข้าวอ่อนเด้ นี่แล้วแล้ว หอมหุยๆ หอมกลิ่นไฟไหม้หม้อ มาเด้อจ้า หวานข้าวก่ำ สังขยาข้าวก่ำ ลุกละแม่ แล้วแล้ว เอามาละ ซีมดู ผ่านอยู่ หรือผ่านไปเลย ทางหลังเต็ง
โอ้ คืออาหารหมาแท้สู
ซีมเบิ่ง
กราบสบายดีจ้า มา มาจ้า แซ่บแท้สู
หอมๆ เด้
เฮ็ดบัวหยวกอยู่ ไปขายกล่องละ 10 บาท
ซีมเบิ่งซะก่อน
เขาจะแข็งบอกว่า แล้วมากะทิเลยลูก
มาหั่นแหละ ปรุงแต่หวดแล้วก็มากะทิ
มะพร้าวหน่อยนะ
ยังแข็งอยู่บ่ นึ่งจนว่าไฟไหม้หม้อ
บ่
<laughs> จะบ่ได้กินบ่
มาจ้า มาจ้า มาแซ่บไปถูกกัน
ลอยมาซีมเบิ่งดูลอย
มาเด้อ มาเด้อ เปิดก่อนนะจ๊ะ
ยังอยู่เคิ่งกะซามอยู่เทิงพุ้น
พุ้นน่ะ
แซ่บอยู่
แซ่บ กินมันเอง
โอ้ย เจ็บท้อง ได้กินแกงหน่อไม้เผ็ด
นี่คือมาหอด
พักตั้งแต่มื้อวาน
เอาเขากะจับกูมือกูเป็นไผ
เสืออยู่เนาะ ยามเป็นมีหมูมีซองแต่มาหาตลอด เดี๋ยวไปขู่เอาเนาะ
ซองผูกแขนเจ้าเมืองกูยังบ่ไป ฮอดกูเลย
หอมคักหอมแน่
ว่าผูกแขนอันบ้านคนไทยเขาเอิ้นหยัง อบต. บ่
แม่น
เจ้าเมือง ผูกแขน อบต.
ยังแข็งเฉยเนาะ ขนาดข้าวก่ำบ่ได้หลาย
ฮอดย่างเฉย จะไปไป
300 อุ้ย
เอามา 400 นะครับ เป็ดข้าวไก่ 500
380 หั้นแหล้ว ค่าเป็ดเฮาหักออกแล้ว
เชื่อบอกทุกนึกว่าของมึง กูก็เลยขาย
เอาของเฮาก็ต่างหาก เทื่อลาวมาแล้วเฮาบ่อยู่เด้
บ่อยู่แล้วก็มาจับ
บ่ไหวแล้ว รู้สึกลุกเบาๆ
กินหยังจะบังกล้อง นั่งงำงะ บังป้าลุง
ปิ้นงอนให้เบิ่ง เมนูของหวานมันกินบ่ได้หลาย กินน้อยหนึ่งมันก็อิ่มแล้ว
บ่ค่อยหวานปานใดเนาะ
อิ่มแล้ว
ข้าวก่ำค่ะ แต่เก่าก็ใส่ทุกปี
ถือก่อนเถื่อ
เนาะ แต่กี้ซุมเฮาน่ะ โอ้ ใส่ปีละไฮ่ มีเดี๋ยวนี้
ต่ำแล้วเนาะ
แต่ข้าวตะกี้มีทั้งข้าวเจ้า อันมะลิ ข้าวเจ้า ข้าวปุ้น ข้าวก่ำ ข้าวเหนียว
ใส่แล้วก็ตำนะ ให้ไปซื้อมันหลายอะ มันปนอยู่
เขาก็บ่พาเฮ็ดข้าวอันนั้น ข้าวก่ำเนาะ ข้าวเหมา เฮ็ด
ไปก็ให้นึงข้าง
เสียงเป็นข้าวก่ำจนเบิด
อะไรชี้เทื่อพุ้น
ไม่ใช่ บ่เคย
เดี๋ยวเขาไม่แหละคนนี้ก็ได้ดอก
ที่แบบเฮาไปห้วยแล้วคอยาวๆ นะ
กูเห็น
ทางฝั่งไทยเขาเอามาเฮ็ดอันนี้เฉย
มีหอยปลาแดกหลาย
เห็นเขาคนไทยนะเขามากินเนาะ เอามาใส่ข้าว
ก่ำเนาะ
มันพวกขนมหวาน
ดอกดิน เขาจะเอิ้นขนมดอกดิน
ขนมดอกดิน
ก็ไปเอามาเฮ็ดเป็นเบิ่งว่าสิบ่ตายบ่
บ่ตาย
เขากิน
ยันดินมันต่างกัน
แล้วมันก็เป็นนั่นนะขาวเนาะ
เป็นแบบนี้เลย
ดอก
ก็มื้อน่ะไปหาเก็บ
ห้วยโมงนั่นหลายเนาะ
เปลี่ยนแนว
ยามนี้วะ มันยังยามใดบ่
มันขึ้นตลอดไปอยู่
บ่ ยามเดือน 10
แม่นบ่
คือเดี๋ยวมันมีตลอด แบบว่ามันซุ่มแล้วมันเกิดแบบนี้
แม่นบ่
ตอนเราไปตะกี้นะ กูเห็นแบบสาบห้วยโมงหลายจังเลย
มันขึ้นตลอดเฮาเนาะ ฝนตกเป็นยามฝนน่ะสิขึ้นตลอด แซ่บอยู่เลย ຊຸມເຮົາໃສ່ມັນຈັກເທື່ອ ເຊື່ອເຮັດຊື້ກິນດ້ວຍໃບບົວ. ມື້ໜ້າບໍ່ຫາແນວກິນເລີຍເດີ້ ມັນຊິຕຸ້ຍ. <laughs> ມີແຕ່ຊວນກັນ.
ຄັນບໍ່ຫາແນວກິນ ເຂົາເຈົ້າຊິຫາຫຍັງ?
ໜ້າຈະກັນກໍບໍ່ມີອະ.
ມາເຮົາຄົນຄົນ
ອັນນີ້ແກງໃໝ່ແລ້ວ.
ສົມອີກແລ້ວບັດນີ້.
ເຫຼືອອີກຊ່ອງໜຶ່ງເດ້.
ຊ່ອງເຮົາທັນໄດ້
ເບື່ອໜ່າຍ.
ມຶງຕາຍບໍ່ບັດນີ້ເຈົ້າ?
ນັ້ນແຫຼະ ເຂົາໃຊ້ຊ່ອງ ຊ່ອງນັ້ນກໍຫາກັບທ່ານຊາຍ ຕ້ອງໄປຫາໝໍຫາພວກ.
ເອົາມາຕັ້ງລຽນກັນ.
ຈຸ້ມເຂົາກັນ
ລົງພ້ອມກັນກໍຮູ້ເດ້ ຂອງໃຜຊິມີຄົນເບິ່ງເທົ່າໃດເນາະ. ເຮົາ ຂອງເຮົາເບິ່ງ 200 ຄົນຈັ່ງ
ຂອງກູສອງຄົນ.
ທີ່ໄດ້ໄປເບິດບໍ່?
ເອົາ ໄປຫາເຈົ້າເບິດເລີຍ.
ໄຟຟ້າ.
ໄປຕິ ໄປເຊເວັ່ນເຊໂນປະ?
ໄປໄດ້ປະ?
ເຊໂນເຊໃຈປະ ຂີ່ລົດ.
ລາວບໍ່ເຄີຍມີເຊເວັ່ນ ໂຫ ໄປວ່າຊັ້ນ.
ມີແຫ່ງທີສາມແລ້ວ ແຫ່ງທີສາມ
ຂອງລາວ ກໍຫາວ່າ ເຈົ້າບໍ່ວ່າຈະປົກກະຕິ
ຄືວ່າແຫ່ງທີສີ່ນີ້ກຳລັງສ້າງ.
ສ້າງຢູ່ໃສ?
ມີໝັດເດ້.
ກໍໃນເຊໂນຄ່ະ.
ຈະສາມຈະສີ່ໝ່ອງກໍຂາຍພໍໄຫວເນາະ.
ມັນໃຫຍ່ເນາະ.
ເປັນເມືອງຫຼວງ.
ເມືອງຫຼວງກໍເຂົາເຈົ້າມີຫ້າງເດ້.
ຖ້າຊັ້ນມາຮອດນີ້ຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດລາເດີເນາະ.
ບັດສຸດທ້າຍໄປບໍ່ມີຫ້າງ.
ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ສາວຊື່ນແດ່ເດີເນາະ. ຊ່ອງຍັງບໍ່ທັນຜ່ານຢູ່. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ.
ໄປແລ້ວ.
ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນາງແດ່ເດີຈ້າ. ກົດແນ່ກົດໄລນັ້ນ. ເອົ້າ ຈະໜັກມືຫຼາຍ ຖ້າບໍ່ກົດໃຫ້ມືກຸດມືຂາດ.
ໃຜບໍ່ຕິດຕາມ
ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍດີ.
ກິນຜູກໄໝຊັ້ນ?
ກິນ.